ข้อ สี่ ครับ ข้อนี้เอาสารละลายสองตัวนะครับ มาทำปฏิกิริยากันนะ ได้ตามสมการนี้นะครับ แล้วก็ถามเขาว่าเมื่อเกิดปฏิกิริยาขึ้นอย่างสมบูรณ์นะครับ แล้วระเหยพวกของเหลวออกนะครับ พอระเหยออกเนี่ยมันจะเหลือแต่ของแข็งครับ เขาถามว่าไอ้ของแข็งที่เหลืออยู่เนี่ยคิดเป็นน้ำหนักเท่าไหร่ โอเคนะครับ อย่างกรณีนี้ครับเราจะเห็นว่าในส่วนของผลิตภัณฑ์เนี่ยไม่มีตัวที่เป็นของแข็งเลยนะครับ แบบนี้ของแข็งมาจากไหนครับ ของแข็งครับมันคือส่วนของโซเดียมคลอไรด์นะครับที่ตกตะกอนขึ้นมาครับ หลังจากที่มีการระเหยเรียบร้อยนะ เดิมทีนะครับโซเดียมคลอไรด์เนี่ยมันอยู่ในสถานะสารละลายใช่ไหมเพราะว่ามันมีตัวทำละลายครับ ซึ่งก็คือน้ำตัวนี้อยู่ครับ เวลาอยู่นะครับเป็นสารละลายนะ ตอนที่อยู่เป็นสารละลายนะครับ เป็นสารละลายอยู่ในภาชนะครับ ตอนแรกเนี่ยมันมีน้ำครับ มีน้ำเป็นตัวทำละลายอยู่ ดังนั้นโซเดียมคลอไรด์เนี่ยครับ เวลาไปละลายเนี่ยมันก็แตกตัวเป็นไอออนครับ โอเคนะครับ อันนี้ครับมันก็เลยอยู่ในสถานะสารละลายครับ ตอนที่ยังมีน้ำอยู่นะ แต่ทีนี้เขาบอกว่าระเหยน้ำออกครับ จนภาชนะแห้ง แสดงว่าเป็นการเอาตัวทำละลายครับ เอาน้ำเนี่ยออกไปครับโอเคไหมน้ำออกไป การที่น้ำเนี่ยครับถูกระเหยจนหมดเนี่ย ท้ายสุดนะครับ มันจะเหลือครับ ผลึกที่เป็นเกลือโซเดียมคลอไรด์นะครับ อันนี้น้ำระเหยหมดนะ ในภาชนะเนี่ยมันก็จะเหลือแต่ผลึกที่เป็นโซเดียมคลอไรด์ครับตกตะกอนอยู่ โอเคนะครับ จะเหลือแต่ก้อนโซเดียมคลอไรด์ครับ ส่วนน้ำเนี่ยระเหยครับ ระเหยเป็นไอหมด อันนี้นะครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ หลังจากที่ปล่อยให้น้ำเนี่ยระเหยจนหมดครับ เราจะเหลือแต่ผลึกนะครับที่เป็นโซเดียมคลอไรด์ตกตะกอนอยู่ครับโอเคไหมดังนั้นถึงแม้ในสมการเนี่ยจะไม่มีสถานะของแข็งนะครับ แต่ให้เข้าใจครับว่าเมื่อมีการระเหยน้ำเนี่ยไอตัวที่เป็นของแข็งนะครับ มันก็คือตัวโซเดียมคลอไรด์ครับ เป็นตัวเดียวนะครับที่จะเหลืออยู่ในภาชนะที่ตกเป็นผลึกนะ ส่วนอันอื่นนะครับจะระเหยไปหมดครับ น้ำเนี่ยก็ระเหยเป็นไอน้ำใช่ไหมส่วนคาร์บอนไดออกไซด์ครับ อันนี้ก็แน่นอนครับว่าก็ต้องระเหยออกไปจากระบบทั้งหมดนะครับ ถ้าเกิดว่าน้ำเนี่ยระเหยได้ คาร์บอนไดออกไซด์ครับก็ระเหยออกไปจากระบบได้นะครับ เพราะตัวมันเดิมทีเนี่ยก็เป็นก๊าซอยู่แล้วนะ ก็สามารถหลุดออกไปจากระบบได้ครับ ไม่นับว่าเป็นของแข็งนะโอเคไหมเพราะว่าตอนหลังที่เรานับเนี่ยครับ จะนับเฉพาะตัวที่เป็นของแข็งเท่านั้นครับ คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยก็ไม่เกี่ยวอยู่แล้วนะโอเคนะครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ไงครับว่าไอโซเดียมคลอไรด์เนี่ยที่ตกตะกอนตรงนี้ครับ มันมีน้ำหนักทั้งหมดกี่กรัมครับ อันนี้เราก็ต้องคำนวณเรื่องของปริมาณสารโดยทั่วไปเลยครับ เป็นการผสมกันใช่ไหมครับ ตอนแรกระหว่างสารละลายสองตัวนะครับ สารละลายสองตัวผสมกันนะ ซึ่งเรายังไม่รู้ครับว่าตัวไหนใช้หมด ตัวไหนใช้เหลือครับ ก็คือยังไม่รู้นะครับว่าตัวไหนเนี่ยเป็น limiting agent นะ ก็ต้องมาหาก่อนครับว่า limiting agent เนี่ยมันคือตัวไหนครับ ระหว่างโซเดียมคาร์บอเนตกับกรดไฮโดรคลอริกครับ เราลองดูก่อนครับว่าสมการดุลหรือยังเขาบอกไว้ชัดเจนนะครับว่าสมการยังไม่ดุลนะเราก็ดุลก่อนครับ ตรงนี้ครับเติมโซเดียมเข้าไปสองครับนะอันนี้โซเดียมเข้าไปสองนะเราเติมสองเข้าไปตรงนี้ แล้วก็ส่วนไหนอีกครับ ไฮโดรเจนครับไฮโดรเจนตรงนี้เติมไปอีกสองครับ โอเคครับตอนนี้ไฮโดรเจนดุลโซเดียมดุลครับคาร์บอนก็ดุลนะครับออกซิเจนดุลครับแล้วก็คลอรีนคลอรีนตรงนี้สองนะอันนี้ก็สองครับแสดงว่านี้ดุลทั้งหมดแล้วนะครับพอสมการดุลแล้วเนี่ยค่อยมาหาครับว่าตัวไหนเป็น limiting agent ครับโดยการเปรียบเทียบนะครับสารตั้งต้นสองตัวครับให้เราเปรียบเทียบโมลของ โซเดียมคาร์บอเนต เทียบนะครับกับโมลของ อันนี้ต้องเป็นเศษหนึ่งสองนะครับเพราะว่าสัมประสิทธิ์ด้านหน้าเนี่ยมันมีสองเห็นไหมเทียบกับเศษหนึ่งสองโมลของกรดไฮโดรคลอริกครับ อันไหนที่คิดเลขออกมาแล้วเนี่ยมันน้อยกว่านะครับแสดงว่าตัวนั้นเป็น limiting agent เอาไปเทียบหาปริมาณผลิตภัณฑ์ได้ครับ ลองดูครับโซเดียมคาร์บอเนตครับโมลเนี่ยคือความเข้มข้นนะครับหนึ่งโมลต่อลิตรใช่ไหมปริมาตรครับ ศูนย์จุดสองห้า ลิตร โอเคนะครับเทียบกับตรงนี้ครับเศษหนึ่งส่วนสอง ความเข้มข้นสามครับปริมาตรเท่ากัน ศูนย์จุดสองห้า โอเคนะครับปกตินะครับโมลเนี่ยสูตรของมันคือ ซี วี ส่วนพันใช่ไหม ซี วี ส่วนพันนะครับอันนี้ปรับหน่วยเนี่ยเป็นลิตรนะครับก็ไม่ต้องหาร หนึ่งพัน ก็ได้นะ โอเคครับเราก็ลองมาดูครับอันไหนครับที่มีค่าน้อยกว่า อันนี้ตัดกันเนี่ย มันได้ หนึ่งจุดห้า ใช่ไหมอันนี้มันได้แค่หนึ่งครับแสดงว่าตัวนี้น้อยกว่าครับตัวนี้เป็นตัวที่หมดนะครับหรือว่าเป็นตัว limiting agent ครับ ตัวที่น้อยกว่าเป็น limiting agent สามารถเอาค่าครับของตัวนี้เนี่ยไปเทียบหานะครับโมลของโซเดียมคลอไรด์ได้ครับ โอเคนะครับอันนี้เป็นการคิดหา limiting agent ทั่วไปนะครับในปริมาณสารนะพอรู้ว่า limiting agent เนี่ยคือตัวไหนครับก็ไปเทียบหาปริมาณของผลิตภัณฑ์ได้ครับสามารถเทียบนะครับโมลของโซเดียมคาร์บอเนตครับที่เป็น limiting agent เอาไปเทียบนะครับกับเศษหนึ่งสอง โมลของโซเดียมคลอไรด์ครับ โอเคนะครับอันนี้ก็จะเห็นนะครับว่าเราจำเป็นต้องมีการดุลสมการก่อนนะเลขสัมประสิทธิ์เนี่ยเป็นตัวจำเป็นนะครับในการเปรียบเทียบนะ โอเคครับก็สามารถตั้งสมการอย่างนี้ครับหาได้ครับว่าน้ำหนักเนี่ยของผลึกโซเดียมคลอไรด์คิดเป็นกี่กรัมนะครับจากสูตรครับโมลเนี่ยมันเท่ากับมวลหารด้วยมวลสูตรใช่ไหม อันนี้เขาก็จะได้เป็นเศษหนึ่งสองครับ มวลเนี่ยครับยังไม่รู้ก็ติดไว้นะครับหารด้วยมวลสูตรโซเดียมคลอไรด์ครับ โซเดียมเนี่ยครับยี่สิบสามใช่ไหมคลอรีนครับ สามสิบห้าจุดห้า รวมเป็น ห้าสิบแปดจุดห้า นะครับอันนี้ก็เป็นมวลสูตรของโซเดียมคลอไรด์ครับ โอเคนะครับแล้วก็โมลของโซเดียมคาร์บอเนตครับตรงนี้เราคิดมาแล้วครับมันได้หนึ่งคูณ ศูนย์จุดสองห้า ใช่ไหมก็เป็นตัวนี้นะครับเป็น ศูนย์จุดสองห้า นะ คิดเลขออกมาครับก็จะได้ออกมานะครับเป็นน้ำหนักของโซเดียมคลอไรด์เนี่ยเท่ากับ ยี่สิบเก้าจุดสองห้า กรัมครับเป็นคำตอบได้เลยครับตอบข้อสองนะ โอเคนะครับ ข้อนี้เนี่ยเราต้องตีโจทย์ก่อนนะครับว่า ผลึกของแข็งที่เกิดขึ้นนะครับ มันคือสารตัวไหนนะคำตอบก็คือโซเดียมคลอไรด์ตัวเดียวเลยนะครับ อันนี้นะ เวลาระเหยนะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่สถานะสารละลายแล้วครับ มันจะมีการตกตะกอนนะครับ เป็นของแข็งครับ เพราะว่าตัวทำละลายเนี่ยครับหรือว่าน้ำเนี่ยมันถูกระเหยออกไปจนหมดนะ อันนี้ก็ไม่มีในระบบ คาร์บอนไดออกไซด์ก็ไม่ใช่ของแข็งอยู่แล้วครับ อันนี้ก็ไม่นับใช่ไหม เสร็จแล้วก็ในฝั่งสารตั้งต้นเนี่ยครับ มันจะมีตัวหนึ่งที่ใช้หมดครับ ก็คือตัวนี้ครับ อันนี้ก็ใช้หมดไปแล้วครับ ก็ไม่เกี่ยวใช่ไหมก็จะเหลือกรดไฮโดรคลอริกครับ ไอตัวนี้เนี่ยเวลาปล่อยเนี่ยครับ ให้มีการระเหยน้ำออกเนี่ย ตัวนี้ก็ระเหยออกไปจนหมดเหมือนกันครับ กรดไฮโดรคลอริกนะครับ สามารถระเหยเนี่ยเป็นแก๊สออกมาได้นะ อันนี้ก็ระเหยออกไปจนหมดครับ ของแข็งก็เหมือนเดิมนะครับ อย่างที่บอกไปนะว่า จะเหลือแค่ผลึกโซเดียมคลอไรด์อย่างเดียวนะ ข้อนี้เนี่ยเราก็เลยสามารถคิดแค่น้ำหนักของโซเดียมคลอไรด์แล้วก็เป็นคำตอบได้เลยนะครับโอเคนะ ก็จบไปแล้วนะครับ ใครอยากติดตามข้อต่อไปนะครับ มาติดตามที่แฟนเพจ MegaChem คลายทุกปมในเคมีมปลายนะครับ หรือว่าติดตามทาง YouTube Channel เคมีพี่พี MegaChem นะครับ ติดตามได้ สอง ช่องทางนะ ในส่วนของคอร์สเรียนครับ ถ้าเกิดว่าน้องคนไหนนะครับ อยากเรียนคอร์สเรียนของพี่นะครับ ที่มีการสอนอย่างละเอียด แล้วก็ปูพื้นฐานให้อย่างแข็งแรงเลยนะครับ ก็สามารถมาลงเรียนได้นะครับ ตัวคอร์สเนี่ยแบ่งเป็นคอร์สเนื้อหาแล้วก็คอร์สตะลุยข้อสอบนะครับ เนื้อหาครับก็แบ่งเป็นม สี่ ม ห้า ม หก นะครับ การเรียบเรียงเนี่ยก็เรียบเรียงนะครับ ตามหลักสูตรล่าสุดของสสวทแล้วนะ ซึ่งคอร์สตรงนี้นะครับ พี่เรียบเรียงเนี่ยนอกจากตามหลักสูตรปัจจุบันเพื่อให้น้องสามารถเรียนประกอบที่โรงเรียนได้แล้วนะ พี่ยังมีการเรียบเรียงนะครับ เนื้อหาเนี่ยโดยเน้นนะครับ ตามข้อสอบที่มีการออกสอบนะครับ ในสนามสอบ เก้า วิชาสามัญและ PAT สอง นะครับ น้องสามารถใช้ในการเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยได้ด้วยนะครับสำหรับคอร์สตรงนี้นะโอเคนะครับ ซึ่งภายในครับก็มีเอกสารครับที่มีภาพประกอบสีสันสวยงาม รวมไปถึงใน part คำนวณต่างๆนะครับ เวลาพี่สอนเนี่ยประเด็นหรือว่าสูตรต่างๆเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีการเอาโจทย์นะครับ มาแทรกให้น้องทำทันทีเลยนะ เพื่อให้น้องสามารถเรียบเรียงได้นะครับ ว่าความรู้ตรงนี้จะใช้ในการวิเคราะห์โจทย์แก้โจทย์ได้ยังไงนะครับโอเคนะครับ ตัวคอร์สเรียนตรงนี้เรียนผ่านระบบออนไลน์นะครับ เรียนในกลุ่ม Facebook ครับ ดังนั้นถ้าน้องมีอุปกรณ์ที่สามารถดูวิดีโอใน Facebook ได้ก็สามารถเรียนคอร์สตรงนี้ได้สบายๆนะครับโอเคไหม ซึ่งคอร์สตรงนี้ครับมีระยะเวลาในการเรียน สาม ปีครับ ภายใน สาม ปีเนี่ยจะเข้าดูกี่ชั่วโมงก็ได้ครับ ไม่มีการนับ ไม่มีการจำกัดชั่วโมงเรียนนะครับ เรียนได้เต็มที่เลยครับใน สาม ปีนะ แล้วก็ที่สำคัญครับใน สาม ปีนี้เนี่ยพี่จะคอยอัปเดตนะครับข้อสอบปีใหม่เข้าไปให้ในกลุ่มเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นน้องไม่ต้องกังวลครับว่าเข้าเรียนไปก่อนแล้วเนี่ยจะตกหล่นข้อสอบใหม่ๆหรือเปล่านะครับ พี่จะอัปเดตไปให้ใหม่เรื่อยๆทุกปีนะโอเคนะครับ ใครสนใจครับก็สามารถมาติดต่อทางแฟนเพจนะครับ หรือว่า add มานะครับที่ Line ID megachem หนึ่งสอง นะครับ สามารถมาสมัครเรียนนะครับได้ สอง ช่องทางนี้นะ หรือว่าถ้ามีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวคอร์สนะครับ ก็มาสอบถามนะครับได้ทาง สอง ช่องทางนี้เช่นกันนะครับโอเคนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ